สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกนะฮะ SLK R172 นะครับ จัดชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust มีระบบเปิดปิดวาล์วนะฮะ เดี๋ยวดูกันว่าเราทำอะไรกันบ้าง คันนี้จะเป็นปลายอาคารนะฮะ คันนี้จะใช้ไซส์ใหญ่หน่อยเนื่องจากว่า diff มันใหญ่นะฮะ ใช้ไซส์เป็น 4 นิ้ว หม้อสูตร Euro Art Exhaust นะครับ เดินเลททั้งคันนะฮะ304หนามิล5ทำตั้งแต่downpipe นะฮะ เพราะคันนี้เตรียมขึ้นจูน stage 2นะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปเรื่องเสียงนะตอนเร่งนะครับเป็นไง สับเกียร์มีตดด้วยนะฮะบรึด อ๋อบรึดทุกเกียร์เลยเมื่อกี้ ทดสอบอัตราเร่งนะฮะ กับชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust นะฮะ ใน SLK R172 พร้อมจูน stage 2นะฮะ หลังจากจูนมาแล้วก็ดึงกันตึงกันแบบนี้กันไปนะฮะ สำหรับเพื่อนที่ใช้ SLK ทุกรุ่นนะฮะ อยากจะทำท่อสูตร Euro Art Exhaust มีระบบวาล์วเปิดปิดนะฮะ จะเงียบจะดังอยู่ที่รีโมทนี่เองนะครับ มาอาร์ทอซิ่งได้เลย หรือว่าจะจูน stage 2ให้ดุดันแบบคันนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงข้างนอกกันนิดหนึ่งนะฮะ ผมว่าเป็นชุดท่อเปิดปิดวาล์วเนี่ย ตอบโจทย์สุดแล้ว อยากจะดังเมื่อไหร่หรืออยากจะเงียบเมื่อไหร่ได้เสมอนะฮะ แต่ถ้าเสียงเดียวก็จะลำบากหน่อยในการใช้ชีวิตนะฮะ เพราะว่ามันไม่สามารถ control เสียงได้เอาลองดู โอ้โห อยากรอแบบนี้มาอาร์ทอซิ่งครับ Euro Art Exhaust SLK R172 จูน ECU Stage 2ครับผม ขอบคุณครับ